สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกคนเลยนะคะ topic ในวันนี้นะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเสียคุณไปเนาะนะคะหนึ่งนาทีนี้ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาดูสดๆกันนิดหนึ่ง สวัสดีคุณน้ำนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชัย คุณธงชัยนะคะ คุณเสเร คุณหนูไก่ คุณเจ๊กบนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโบ คุณกวาง คุณหนูบีบีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพระ คุณส้ม สวัสดีค่ะนะคะ คุณจี๊ดมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณอ้ายแสงนะคะ คุณนุชนะคะ คุณอรสา คุณสายฝนขอบคุณของขวัญนะคะ คุณวัชรพร คุณแพรว คุณแปว คุณอัมพา คุณ เบ คุณเบเหรอคะ คุณทิติมานะคะ สวัสดีค่ะ คุณชนการ มาทันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไข่ปักตะไคร้นะ คุณปฏิมา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบีนะคะ คุณแตงโม สวัสดีค่ะ คุณจันจะจันจัน คุณแจนเนาะ สวัสดีค่ะ คุณนงรัก สวัสดีค่ะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ นะ อ่ะ topic ในวันนี้นะคะ ก็คือคุณเกมมาแล้วนะคะ topic ในวันนี้นะคะ ก็คือ เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเสียคุณไปเนาะ ถ้าเสียคุณไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คุณแตงโมส่งมาหมอจะดูให้ก่อนเลยละกันนะคะ คนคุยจะกลับมาไหมนะ อ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะกลับมาไหมมีโอกาสกลับมานะคะ คุณแตงโมนะ ดูจากพลังงานตรงนี้โอกาสกลับมามีค่ะ กดกริ่งให้ดังๆนะ มีโอกาสกลับมานะ คุณแตงโมนะ อ่ะ โอเค เริ่มหัวข้อกันเลยละกันนะคะ สวัสดีคุณยาโย <laughs> สวัสดีคุณสรัญญานะคะ โอเค อ่ะ มาแล้วมาแล้วหัวข้อวันนี้นะ ถ้าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเสียคุณไปเนาะนะคะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเสียคุณไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอากองที่หนึ่ง กองที่สองเพื่อความกรุบกริบน่ารักนะคะ ก็จะเป็น <laughs> ไพ่ อ่ะคล้ายๆกันละกันเนาะนะคะ โอเค โอเค เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเสียคุณไปเนาะ หัวข้อโดนใจเนาะ อ่ะ โอเค นะ อ่ะ เริ่มเลย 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 เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเสียคุณไปนะ มีกองให้เลือกสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และ กองที่สามนะ โอเค หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับความรู้สึก ของเขามากที่สุดนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปนะจากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าสับสนฟังมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะแต่ถ้าเกิดเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้นะจ๊ะนะคะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเขาจะต้องเสียคุณไปเนี่ยความรู้สึกของเขามันจะเป็นยังไงเนาะระหว่างนี้ขอแชร์ออกไปให้หน่อยนะคะแชร์ออกไปให้หน่อย นะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะแชร์ออกไปแชร์ออกไปแชร์ออกไป นะคะแชร์ออกไปแชร์ออกไป เออนะสวัสดีทุกคนเลยนะคะระหว่างนี้แชร์ออกไปให้หมอนิดนึงนะคะ นะคะถือว่าเป็นค่าครูนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไป เนาะโอเคโอเคอ่ะ เริ่มเลยละกันสำหรับกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งพร้อมไหม กองที่หนึ่งพร้อมแล้วนะคะ เอาหัวใจหนึ่งดวงมาหน่อยนะหัวใจหนึ่งดวงนะคะเป็นสัญญาณว่าโอเคพร้อมละ นะ พร้อมไหมกองหนึ่งกองหนึ่งอ่ะเก็บทั้งสองกองไปก่อนอ่ะหัวใจมาแล้วพร้อมกันแล้วนะ มาดูกันค่ะว่า ถ้าเขาเสียคุณไปนะเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะโอเค โอ้หัวใจหลากสีสันมากระหว่างนี้แชร์ออกไปให้หมอได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยถ้าเกิดว่าเขาเสียคุณไปเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเสียคุณไปอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะถ้า เขาเสียคุณไปเขาจะรู้สึกอย่างไร อืม เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายนะถ้าเขาเสียคุณไปดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมันเหมือนชีวิตของเขาอะพลิกผัน นะเออมันเหมือนกับชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปชีวิตของเขาพลิกพลิกผันเลยอะนะเหมือนเหมือนฟ้าจะถล่มดินจะทลายเออดูจากพลังงานตรงนี้นะเออมีโอกาสว่าถ้าเกิดว่า เขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆชีวิตของเขาเป๋นะไปไม่เป็นเนาะเออเป๋เลยไปไม่เป็นเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้เหมือนชีวิตแปรปรวนนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรอืม ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆนะเขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยจะตามส่องตามติดชีวิตของคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้นะเออดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปชีวิตไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะฟ้าถล่มดินทลายนะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะตามส่องตามติดชีวิตคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงคุณทำอะไรอยู่อย่างไรนะเออดูจากพลังงานตรงนี้นะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเป็นความรู้สึกของเขาที่จะเกิดขึ้นโอ้ หาทางและหาทาง หาทางแล้วว่าจะทำยังไงที่จะทำให้คุณกลับมารักเขานะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะเออต้องบอกเลยเขาจะรู้สึกกระวนกระวายใจฟ้าจะถล่มดินจะทลายชีวิตจะพังพินาศไปเลยถ้าเกิดว่าเขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆเป๋เลยไปไม่เป็นนะจะตามส่องตามติดชีวิตคุณแล้วก็จะหาหนทางที่จะให้คุณกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่งอืม จะคิดแผนการคิดหาหนทางทำยังไงก็ได้ให้คุณกลับมาเขาจะไม่ยอมเสียคุณไป จะไม่ยอมเสียคุณไปจะหาหนทางดึงคุณกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ หนอนะคะเรียบร้อยแล้วกล่องที่หนึ่งเป็นยังไงเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนนั้นใด เออเนาะสะใจเนาะสะใจจริงๆนะเออ ตรงมากตรงมากนะเออนะคะกองที่หนึ่งรับคำทำนายกันไปนะรับคำทำนายเนาะ เขาปลอมยูสมากดติดตามนะเออเห็นไหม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 นะสะใจฮูฮูฮู <laughs> นะอ่ะต่อมาค่ะกองที่สองนะคะกองที่สองพร้อมไหมกองที่สองพร้อมแล้วแชร์ออกไปแชร์ออกไปนะแชร์ออกไปให้หน่อยนะคะแชร์ออกไปให้หน่อยแชร์ออกไปให้หน่อยแล้วก็ขอหัวใจสองดวงนะคะ เออ อ่ะแชร์ออกไปแชร์ออกไปแชร์ออกไปนะคะ โอเคโอเค นะ topic นะคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ topic ในวันนี้ก็คือ เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปนะผ่านกองที่หนึ่งไปแล้วนะตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้ากองที่สองนะ คุณจะเลือกกองสองก็ได้หรือเลือกกองสองสามสองกองก็ได้หรือจะสามอย่างเดียวก็ได้นะคะอ่ะเริ่มเลยละกันระหว่างนี้แชร์ออกไปเรื่อยๆเลยนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยคุณแตงโมห้าแชร์นะอ่ะโอเคนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่า เค้าจะรู้สึกยังไงถ้าต้องเสียคุณไปเค้าจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปกองนี้โอ้ จะออกไปตามหา <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆความรู้สึกของเขาเขาจะไปตามหาคุณ เขาจะไปเคลียร์กับคุณ นะเขาจะออกไปล่าตามหาคุณ นะดูจากพลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าจะต้องเสียคุณไปนะเขาจะรู้สึกอย่างไรอุ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าจะต้องเสียคุณไปจริงๆต้องบอกเลยเขาอยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่งแน่นอนนะคะมีโอกาสว่าเขาจะไปตามหาคุณแล้วเผลอๆนะจะใช้วิธีการลัดเลาะอาจจะไปสอบถามจากเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวของคุณด้วยนะว่าคุณรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเป็นอย่างไรนะดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะตามหาคุณแน่นะคะเขาจะเขาจะไม่นิ่งนอนใจเขาจะไม่อยู่เฉยนะอืมเขาจะตามหาแต่เขาอาจจะตามหาแบบลับๆนะเออเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะตามจากเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวคุณไปแอบส่องแอบตามแอบถามแอบสืบอืม มีโอกาสในลักษณะนี้นะคะเขาจะไปตามแอบสืบอยากรู้ชีวิตคุณเป็นยังไงนะคุณโอเคไหมตอนนี้คุณรู้สึกยังไงนะเออเป็นไปได้นะคะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้น นะคะหรือความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปเขาจะรู้สึกอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้ คนนี้อีโก้สูงเนาะนะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะถ้าเขาเสียคุณไปนะถามว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรต้องบอกเลยนะคะเขาจะตามหาอย่างที่บอกไปตามหาแอบสืบแอบอะไรแต่จะไม่แสดงอาการให้คุณรู้หรอกนะจะไม่ให้คุณรู้หรอกว่าเขารู้สึกกระวนกระวายใจไม่สบายใจแล้วนะแต่ลึกๆเป็นห่วงกังวลใจแล้วก็อยากที่จะ เคลียร์กับคุณนะให้รู้เรื่องนะถ้าจะต้องเสียคุณไปจริงๆเขาตามหาคุณแน่แล้วก็หาแบบลับๆแอบสืบแอบเสาะนะคะแต่จะไม่แสดงออกนะให้คุณรู้ตัวหรอกว่าเขากระวนกระวายใจมากแค่ไหนนะเพราะเขามีอีโก้อยู่นะเออมีมีอีโก้มีอัตตาตัวตนอยู่นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องเสียคุณไปความรู้สึกของเขาร้อนรนใจแน่นอนแต่ภายนอกอาจจะดูนิ่งดูเฉยนะดูนิ่งดูเฉยดูเหมือนไม่สนใจดูเหมือนไม่ไม่ง้อคุณหรอกแต่ในใจอ่ะคือตามหาแล้วก็ไปสืบเสาะนะหาหนทางที่จะติดตามแล้วก็ทวงถามหรือว่าอยากจะรู้ชีวิตคุณด้วยนะเพื่อที่จะเคลียร์นะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะดูก่อนดูเชิงก่อนว่าคุณรู้สึกยังไงเป็นยังไงนะคุณสบายจริงหรือเปล่านะคุณดีจริงหรือเปล่าคุณ happy จริงหรือเปล่าเขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะ happy มีความสุขอะเพราะเขาเชื่อลึกๆว่าคุณรักเขาเออเขาจะวนกระวายใจอะไรทำนองนี้นะเออและเขาก็จะไปสืบเสาะเพื่อเพื่อ confirm ว่า เพื่อ confirm ว่าคุณรักเขาจริงๆนะเออ confirm ว่ารักเขาจริงๆแล้วคุณก็น่าจะไม่ได้ happy เหมือนกันกับเขานั่นแหละอะไรทำนองนี้นะมันมีความแบบว่าอีโกงอีโก้มันมีอยู่นะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้าต้องเสียคุณไปคือรู้สึกกระวนกระวายใจนะแล้วก็ไม่สบายใจนะคะอาจจะตามหาแอบสืบแอบเสาะนะคะแล้วก็อาจจะ เอ่อไม่แสดงออกแต่ลึกๆในใจคือกระวนกระวายใจสุดๆนะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ นะอ่ะต่อมาค่ะนะ กองที่สามนะคะกองที่สามพร้อมไหม กองที่สาม กองที่สองสาธุนะกองที่สามนะคะกองที่สาม กองที่สามพร้อมแล้วแชร์ออกไปให้หมอหน่อยนะคะแชร์ออกไปให้หมอหน่อยขอบคุณมากเลยค่ะนะขอสักหกสิบแชร์ได้ไหมเอ่ยอีกสิบสี่แชร์เองนะคะระหว่างนี้ก็เอ่อ ถ้าพร้อมนะเลขสามก็พิมพ์หัวใจมาสามดวงให้หมอนะคะโอเคอะระหว่างรอเพื่อนเพื่อนแชร์นะคะใครที่มาทันกองสามกองสามเลยคำถามก็คือว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปนี่คือคำทำนายของคนที่เลือกกองที่สามหรือใครที่มาทันจังหวะนี้ใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และเข้ามานั่นก็คือนะคะกองสามไปเลยนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปกองที่สาม นะพร้อมนะโอเคอ่ะระหว่างนี้แชร์กันไปเรื่อยๆเลยหมอจะอ่านให้เลยนะคะกองที่สามเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าต้องเสียคุณไปขอดูพลังงานหน่อยสิเขาจะรู้สึกอย่างไรอ่ะ <laughs> เตรียมหัวเราะดัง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 นะถ้าต้องเสียคุณไปจริงๆต้องบอกเลยเสียใจ นะเสียใจนะสิเสียใจนะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าต้องเสียคุณไปจริงๆเขาจะเสียใจและเสียดาย เนาะดูจากพลังงานตรงนี้เสียดายเสียใจนะเสียดายเสียใจนะ สงสาร <laughs> น่าสงสารเขานะคะนะเออขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยถ้าเขาจะต้องเสียคุณไปนะเขาจะรู้สึกอย่างไรขอดูพลังงานโอ้โห เศร้าเศร้า เศร้าเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะถ้าต้องเสียคุณไปจริงๆความรู้สึกของเขาเสียดายเสียใจเศร้าใจโอ้โห นึกถึงเรื่องเก่าๆนึกย้อนเก่าๆแล้วมารู้สึกเสียดายเสียใจทีหลังแน่ๆนะดูจากพลังงานตรงนี้นะถ้าเขาเสียคุณไปเสียใจแน่นะเสียดายแน่แล้วก็มานั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆทีหลังแน่ๆนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห และต้องบอกเลยนะว่าถึงเขาจะมีใครใหม่ๆแต่เขาก็จะยังคงส่องและดูว่าคุณเป็นยังไงอยู่เสมอว้าย น่าสงสารจริงๆ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขา ถ้าต้องเสียคุณไปจริงๆทั้งเสียดายทั้งเสียใจทั้งรู้สึก เศร้าใจนะแล้วก็นึกถึงเรื่องเก่าๆอยู่เสมอเขาจะจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆความสุขเก่าๆเดิมๆรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจรู้สึกเอ่อนึกถึงเรื่องเก่าๆรู้สึกนึกถึงว่าเมื่อก่อนดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆมาสำนึกได้ทีหลังอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าถึงแม้เขาจะมีใครเข้ามาในหัวใจหรือเขาจะเปิดใจให้ใครหรือว่าเขาอาจจะพยายามคบใครแต่ในหัวใจเขาจะยังคิดถึงคุณอยู่ นะเขาจะตามส่องคุณจะตามดูคุณนะยังคงตัดคุณไม่ขาดจากหัวใจเออนะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะต้องบอกเลยนะว่าเขาจะเสียดายสุดๆนะแล้วอาจจะรู้สึกผิดเลยและถ้าเกิดเขาเป็นคนบอกเลิกคุณเองหรือว่าเออเป็นคนที่ไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างเองนะนะและทำให้คุณคุณออกไปจากชีวิตเขานะต้องบอกเลยเขาจะรู้สึกผิดสุดๆและรู้สึกแย่กับตัวเองสุดๆไปเลยแบบเสียดายเราไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคโอเคโอเครับคำทำนายรับคำทำนายกันไปเนาะโอเคครบถ้วนเรียบร้อยนะคะอ่ะห้านาทีทองสำหรับชาวเรานะคะจริงค่ะสมน้ำหน้า เนาะนะคะอ่ะห้านาทีทองนะเมื่อตอนต้นดูให้คุณแตงโมไปเลยนะไหนๆก็มาแล้วอ่ะทีนี้ ทำงานขอตัวทำงานโอเคค่ะคุณบีขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกันนะอ่ะ นาทีทองห้านาทีทองนี้นะคะอ่าให้พิมพ์ชื่อและคำถามนะคะเป็นนาทีทองจริงๆหมอจะอ่านเร็วหน่อยนะใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักส่วนตัวมานะดูส่วนตัวจะมีค่าครูเนาะส่วนใครที่รอดูฟรีนะก็รอไลฟ์สดแบบนี้นะจะมีนาทีทองอยู่นะคะดูดูส่วนตัวจะไม่ดูเร็วแบบนี้เนาะจะดูเปิดไพ่มากกว่าหนึ่งใบนะคะอ่ะโอเคชอบหมออ้ำทำนายมาก <laughs> ขอบคุณนะคะโอเคสวัสดีคุณพัดด้วยนะคะอ่ะสวัสดีสวัสดีอ่ะคุณแตงโมเขารู้สึกอย่างไรใช่ไหมดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ดูมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะมีความภาคภูมิใจที่มีคุณนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะดูมีความภาคภูมิใจมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างบ้างนะแต่ความรู้สึกดีๆก็จะมีมากกว่านะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนาะเออ happy อ่ะอยู่ด้วยกันแล้ว happy feel เพื่อนเหมือนกันเนาะดูดูอยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าสบายใจอ่ะสบายใจเนาะคุณนัทมีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า ชัดเจนสิคะคุณนัทดูจากพลังงานตรงนี้นะเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่แล้วโอกาสชัดเจนมีสูงมากยิ่งคุณทำตัวน่ารักน่ารักต้องบอกเลยความชัดเจนมาถ่ายทักแน่นอน เนาะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสชัดเจนนะจ๊ะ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 เนาะโอเคอ่ะพิมพ์กันมาพิมพ์กันมาค่ะนะคะ ต่อมาต่อมาต่อมาคุณนิกับคนชื่อดวงเนี่ยนะกับคนชื่อดวงเขารู้สึกยังไงจะจบกันไหมเนาะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะจบกันไหมไพ่ยังไม่ขึ้นพลังงานของการจบนะ ไพ่ยังไม่ขึ้นพลังงานของของความจบของการจบแต่ต้องบอกว่าเหนื่อยใจกันทั้งคู่คุณก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยนะถามว่าจะไปต่อหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะถ้าไปต่อก็อาจจะต้องปรับจูนคุยกันนะคนละครึ่งทางแต่ถ้าไม่ไปต่อเนี่ยก็ถามว่ามีโอกาสจบไหมมันยังไม่ขึ้นพลังงานชัดเจนแต่ไพ่ขึ้นพลังงานว่าการตัดสินใจมันอยู่ในตัวคุณนะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณแค่ถ้าคุณจะไปต่อคุณแค่เติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วพูดคุยปรับจูนกันไปต่อได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปต่อแล้วนะ ก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเนาะคุณนิดนะโอเคนะคะ ต่อมาค่ะคุณนุชอ่ะคุณนุชคนที่อยู่ในใจเนี่ยเขาจะติดต่อคุณมาไหมดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสติดต่ออยู่นะมีโอกาสอยู่ค่ะเนาะโอเคคุณแอนคนที่คบอยู่อ่าคุณแอนถ้าดูคู่อ่ะทุกคนเลยนะคะคนที่จะดู ว่าใช้คู่กันไหมเนื้อคู่หมอแนะนำดูส่วนตัวเพราะต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะใช้เวลาในการคำนวณนานหน่อยนะคะ ไพ่เป็นการทำนายระยะสั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะดูเรื่องเนื้อคู่ดูส่วนตัวไปเลยนะคะเนาะโอเคอ่ะคุณอ้อแฟนเก่าจะกลับมาหาไหมภายในปีนี้อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะกลับมาไหมดูจากพลังงานพอมีโอกาสอยู่นะถึงแม้จะไม่ขึ้นพลังงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกว่าโอกาสจะกลับมายังพอมีอยู่นะแต่หลักๆตอนนี้นะ ขอให้คุณโฟกัสตัวเองเนาะ ไพ่ยังไม่ขึ้นพลังงานของการกลับมาที่ชัดเจนให้คุณกลับไปรักตัวเองก่อนนะให้คุณกลับไปพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีก่อนนะเมื่อคุณมีออร่ามีคุณค่ามีเสน่ห์เนี่ย มันอาจจะทำให้เขารู้สึกเสียดายขึ้นมาอันนี้เป็นไปได้แต่ดูจากพลังงานตรงนี้นะยังไม่ขึ้นพลังงานของการกลับมาที่ชัดเจนเนาะนะคะกลับไปรักตัวเองก่อนจะดีที่สุดเลยเนาะ คุณแปลคนคุยรู้สึกยังไงกับคุณดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ารู้สึกอย่างไรมันมีความ มันมีความรู้สึกดีๆแต่มันก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจอะไรบางอย่างไม่แน่ใจเขาเคยผิดหวังกับความรักมาหรือเปล่าหรือมีความกลัวนะเอ๊ะหรือว่าคุณคุยหลายคนคุณแปว <laughs> หรือว่ามีใครชอบคุณมากกว่านี้หรือเปล่าดูเหมือนเขากังวลกังวลเรื่องของแบบเหมือนมีความสัมพันธ์ซับซ้อนนะคะเออหรือว่ามีอาจจะคุณอาจจะมีเสน่ห์นะทำให้เขากลัวก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ โอเคคุณฟุยคุณฟูคุณฟูคุณฟิล <laughs> ความรักกับคนคุยเป็นยังไงดูจากพลังงานตรงนี้ชิลๆสบายๆนะความรักกับคนคุยตอนนี้หลั่นล้า happy สิจ๊ะ คุณฟิล happy ค่ะเนาะ happy ยายายา happy ยานะอ่ะคุณยาต่อเลยแล้วกันคุณยาคนคุยเขาอยากให้คุณเปลี่ยนหรือทำอะไรให้เขาไหมอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้เขาอยากให้คุณมั่นใจนะเออถ้าถามว่าอยากให้ทำให้เปลี่ยนอะไรหรือเปล่าจริงๆเราก็ไม่ได้ขึ้นพลังงานว่าอยากให้เปลี่ยนอะไรมากมายนะก็คืออยากให้คุณอยากเห็นคุณมีความสุขมากกว่าถ้าเกิดคุณมีความสุขหลั่นล้า happy ล่าเริงมันก็โอเคแล้วอะดูจากพลังงานตรงนี้อะเออดูจากพลังงานตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายแค่ happy มีความสุขก็โอเคแล้วนะคะอ่ะสุดท้ายคุณมีนาจะมีโชคมีลาภไหมเนาะมีโชคมีลาภไหมคุณมีนาอ้าวมีโอกาสเด้อนะดูจากพลังงานตรงนี้มีโชคมีลาภไหมมีโอกาสนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอ้าวมีโอกาสค่ะ เผลอๆได้จากคนต่างวัยหรือว่ามีดวงนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงหรือเด็กอาจจะให้โชคให้ลาภเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะโอเคโอเคโอเคน่าจะครบถ้วนน่าจะครบถ้วนนะคะเอออ่ะสุดท้ายอีกทีหนึ่งละกันนะคุณนุชที่ดินจะผ่อนหมดไหมปีหน้าอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสนะเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำให้เต็มที่ค่ะมีโอกาสเนาะอ่ะอีกสุดท้ายแล้วกันคุณฝนความรักกับคนชื่อเกมจะเป็นยังไงโอ้โหเร่าร้อน ต้องปิดเลยเร่าร้อน <laughs> เร่าร้อนเร่าร้อนนะดูจากพลังงานตรงนี้นะมีความรักมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะเออดูจากพลังงานตรงนี้เร่าร้อนมากมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เด้อ นะโอเค ตรงมากมีคนเข้ามาขอคุยมากกว่าสองคนเห็นไหมคุณแปวเขาเลยกลัวไงเขาก็เลยกังวลกลัวอกหักนะเออนะโอเคน่าจะครบถ้วนขออภัยด้วยอาจจะอ่านได้ไม่ครบทุกคนเนาะเป็นนาทีทองจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาส่วนใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ happy วันอังคารวันขี้อุสเดย์นะคะขอบคุณของขวัญทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการทักทายขอบคุณทุก การมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ การขอบคุณทุกแชร์ทุกเคาะใจนะทุกสติ๊กเกอร์ทุกของขวัญที่มอบให้ด้วยนะคะด้วยรักและก็รักทุกคนเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย